สวัสดีค่ะ แม่สมศรีค่ะ พี่น้องคะมาอีกแล้วชีวิตวันหยุดค่ะมื้อนี้วันหยุดวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องคะก็มาเตรียมตัวกันกำลังพ่อใหญ่สิพาออกไปทางนอกเฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์เด้อพี่น้องคะเฮ็ดงานเนี่ยปวดหัววุ่นวายแต่ว่ากะม่วนแต่ว่ากะสนุกสนานกะ entertain ไปเพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดหรือว่าเฮาอยู่บ้านซื่อๆเฮาก็จะบ่ได้ ก็จั่งว่าล่ะพี่น้องคะทำงานแลกกับเงินเนาะไปเฮ็ดงานก็ได้รับเงินเดือน เงินเดือนถึงว่าจะบ่หลายแต่ว่าก็เป็นแต่ก็บ่ได้แบบเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะถึงจะบ่หลายแต่ก็บ่ได้ขัดสนอิหยังได้มาก็มาใช้จ่ายส่วนตัวก็ประหยัดไปอีกหน่อยหนึ่งที่จะบ่ได้ไปขอมีแต่ว่ายืมมีแต่ว่าขอจากคุณสามีพี่น้องคะเฮาคู่ชีวิตกันอิหยังที่ซอยเหลือกันได้ประคับประคองกันได้ก็พยายามเฮ็ดล่ะค่ะที่ซอยเหลือคู่ชีวิตเฮาอย่างเช่นการที่เฮาไปเฮ็ดงานเฮาถึงว่าจะบ่ได้เงินเดือนหลายแต่ว่าทุกเดือนที่เฮาได้รับเฮาก็มาจุนเจือเฮาก็มาซอยออกค่าบ้านในค่าใช้จ่ายในบ้านอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟก็ว่ากันไปเนาะเพื่อนๆคะไหนจะลูกค่าโรงเรียนยิ่งลูกกำลังอยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอนกำลังโตล่ะพี่น้องคะเฮาก็ไปซื้อของมาไว้เขาอยากกินอิหยังเฮาก็ไปซื้อมาไว้จั่งซี้ล่ะค่ะเฮาก็เขาเอิ้นว่าซอยเหลือคุณสามีอาจจะใช้คำเว้าเขาเอิ้นว่าอาจจะใช้คำเว้าบ่ได้สวยหรูผิดตกบกพร่องประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะ